หนักสำหรับเขาแอบตกใจเหมือนกันค่ะ เคยเห็นแต่เขาร้องไห้แล้วเขาซึ้งก็แย่อยู่เหมือนกันใช้ระยะเวลาในการฮีลใจตัวเองนิดนึง จริงๆแล้วโลโก้ความเป็น MGI ความเป็นแกรนด์มันชัดมากมันก็ไม่ผิดที่คนจะมองว่าแบบสุดท้ายคือทำอย่างใดอย่างหนึ่งดีไหม ตอนที่ได้เห็น ในไลฟ์ก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้มีการวิดีโอคอลไปหรือว่าโทรไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่า เขาก็ต้อง ใช้ระยะเวลาในการฮีลใจตัวเองนิดนึงใช่ค่ะซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะ หนักสำหรับเขาเพราะว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ย
เคยเห็นมุมนี้ของ
ไม่เคยเห็นแต่เขาร้องไห้เวลาเขาซึ้งเวลาเขาดีใจเวลาเขามีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเห็น มุมนี้เลยเหมือนกันแอบตกใจเหมือนกันค่ะหนูก็ได้แต่บอกว่า take care นะคะก็ขอให้กลับมาแข็งแรงกลับมาสดใสไวๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยขอบคุณมากครับ ก็แย่อยู่เหมือนกันหลักๆจะเป็นห่วงเขาเรื่องสุขภาพมากกว่าเพราะว่าเวลาเขาเครียดแล้วจะชอบปวดเท้ากับอะไรเงี้ยเราก็เลยจะไปห่วงเขาตรงนั้นด้วยก็เห็นว่าเขาดูจริงๆดู joy ขึ้นดูน่ารักขึ้นในตอนนี้มีไปช่วยเซอร์คิดว่าพอคนเราได้รับโอกาสน่าจะดีขึ้น
ส่วนตัวเรารู้ ว่า
อะไรมากน้อยแค่ไหน
เบื้องหลังว่ามันเกิด สิ่งที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็พอทราบบ้างแต่ว่าก็พูดไม่ได้ทั้งหมด 100% อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอรู้ว่าจริงๆแล้วโอเคปัญหามันเริ่มจาก1 2 3 4เอาจริงทั้งหมดทั้งมวลหนูว่ามันเริ่มจากการสื่อสารและการพูดคุยที่เข้าใจผิดกันมากกว่าแล้วพอมันไม่ได้คุยกันตรงๆหรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันต่อหน้าอะไรเงี้ย บางทีการพิมพ์ความหมายก็เปลี่ยน
เรารู้สึกไงบางคนบอกว่าทำแกรนก็ดีอยู่แล้ว แล้วไม่น่าซื้อ Universe มาให้ปวดหัวเลย
ก็มองได้ไม่ผิดเพราะว่าจริงๆแล้วโลโก้ความเป็น MGI หรือความเป็นแกรนด์มันชัดมากแล้วมันมีความต่างกันมากๆตามบริบทอะไรเงี้ยค่ะพอเป็นเจ้าของ ไทยแลนด์เดียวกันมันก็ไม่ผิดที่คนจะมองว่าแบบ สุดท้ายคือทำอย่างใดอย่างหนึ่งดีไหมส่วนตัวหนูก็ยังรู้สึกว่า เอ๊หรือว่าอยากให้บอสแบบทำอย่างใดอย่างหนึ่งไหมกลัวเขาเหนื่อยกว่าเดิมกลัวเขาเครียดกว่าเดิมแล้วก็ทุกอย่างมันจะพอสุขภาพแย่มันก็จะแย่ตามมาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกคือความฝันของคนเรามัน เมื่อเขามีโอกาสที่เขาจะทำตามความฝันของเขาอ่ะก็ เราก็ต้องสนับสนุนเขาอยู่แล้ว